ได้ครับ
พี่พีฝั่งนี้นะคะ
ได้เลยครับ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
สบายดีนะครับ
ค่ะ
มันไม่ใกล้ไปเหรอ
วายวาย
มันกว้างอ๋อ
โอเคนะ เดี๋ยวนะ อ่ะค่ะพี่พีค่ะแสดงความยินดีกับ Webull ค่ะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นanniversary นะครับก็อยากจะ
ค่ะ
congratulate
ค่ะ
ก็ 9 ปี
ค่ะ
ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ trading เนาะที่ เรียกว่า อยู่มานานแล้วก็ list ในตลาดเลยก็
ค่ะ
ยินดี
คือจริงๆในยุคปัจจุบันนี้กับการศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการตลาดมันจำเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ ทุกคนควรจะทำแหละครับหมายถึงว่า คือถ้ามองง่ายๆเราทำงานใช่ไหมครับเรามีเงินเดือนใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรา retire ไปมันก็จบแค่นั้นถูกป่ะเพราะฉะนั้นการลงทุนมันอาจช่วยให้หลังจากที่เรา retire ไปแล้วเราพอจะมีรายได้หรือมีรายได้พิเศษเพิ่มเติมผมก็คิดว่ามันก็เป็นเรื่องจำเป็นโดยเฉพาะในยุคนี้ที่หลายๆอย่างมันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วก็ยิ่งจำเป็นต้องศึกษา
กลายเป็นว่าเด็กรุ่นใหม่ใส่ใจเรื่องนี้มากขึ้นด้วยเหมือนกัน
ครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่แค่เด็กรุ่นใหม่หรอกครับผมคิดว่าเป็นสิ่งที่อย่างน้อยทุกคนควรจะมีความรู้บ้าง ครับ
พูดอีกครั้งแล้วกันค่ะเชิญชวนต่างๆแล้วคนที่อยากสนใจกับลงทุนหรือว่ามีความที่รู้สึกว่ากำลังตัดสินใจเกี่ยวกับการลงทุนอยู่
ครับจริงๆทั้งหมดก็ การลงทุนไม่ได้เป็นเรื่องน่ากลัวขนาดนั้นถ้าเราศึกษาเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นมันอยู่ที่ว่าเราหาข้อมูลไหมแล้วก็ อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนละครับแต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่อย่างน้อยดีที่จะศึกษาจะลงทุนไม่ลงทุนอีกเรื่องหนึ่งแต่ศึกษาไว้ก่อนมีความรู้ไว้ก็อาจจะได้เปรียบในเรื่องอื่นที่อย่างเช่นไปช่วยในการทำงานของเราหรือเราจะไปลงทุนเปิดธุรกิจเองก็ได้เหมือนกัน ก็อยากจะฝากไว้
ขออนุญาตแสดงความยินดีกับพี่พีด้วยเหมือนกันค่ะกับปริญญาโท
ครับ จริงๆยังเหลือวิจัยจบอยู่อีกครับยัง
เหลืออีกยังอ๋อยังเหลือจบอยู่อีกอันนึง
มันถือว่าเรียบร้อยในฐานะโรงเรียนครับแต่ว่าในฐานะมหาลัยผมยังทำวิจัยใหญ่อยู่ยังอยู่ระหว่างการ
ค่ะ อ่าฮะ
research วิจัยอยู่
ภาพรวมมันคือ3 ปีใช่ไหมคะ
ภาพรวมจริงๆคือ2ปีครับใช่ครับนี่ประมาณเกือบเกือบ2แล้วครับตอนนี้เหลือทำวิจัยอีกแค่ครึ่งปี
อ๋อ2 ปี อ่าฮะ อ่าฮะ เป็นยังไงบ้างคะกับจาก2 ปีที่ผ่านมา
เหนื่อยฮะแต่ว่าดีก็เป็นประสบการณ์ใหม่เราได้เจอคนที่เขาหลากหลายเหมือนกัน
อ่าฮะ
Background บางคนเราอาจจะไม่ได้เจอในประเทศเราอะไรเงี้ยบางคนเขาได้ทำงานในอาชีพสาขาอื่นที่มันน่าสนใจเราก็ได้เรียนรู้จากเขาแล้วก็
อะฮะ
เราคิดว่าหวังว่าจะเอาความรู้กลับมาใช้ประโยชน์ละครับ
การคุยกันน่าจะเป็นแบบว่าคนที่เป็นนักธุรกิจด้วยกันมาคุยกันอะไรแบบนี้ไหมพี่พีชแบบ
ไม่ได้ถึงขนาดเชิงว่าเป็นนักธุรกิจเพราะผมศึกษาด้านที่เป็นการจัดการเนอะมันก็จะมีคนที่เขาจัดการในเรื่องอื่นอย่างเช่นคนที่ทำเรื่องของการ manage รถไฟอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
เราก็ได้พอเข้าใจว่าโอ้เวลาก่อสร้างเป็นยังไงขั้นตอนต่างๆมันยุ่งยากแค่ไหนคือมันก็ดีสำหรับเราเราได้เรียนรู้จากมุมมองที่มันหลากหลายอะฮะมันก็มีประโยชน์แหละ
เออความรู้ใหม่ อืม เออเออเออหลังจากนี้เองต้องไปรับปริญญาใช่ไหมคะ
ก็ปีหน้าครับ
ปีหน้า
ใช่ตามขั้นตอน
อาจริงๆการตั้งใจที่จะเรียนด้านนี้เองอยากจะมาเสริมในด้านไหนของพี่พีชบ้างอะครับ
จริงๆเราก็อยากหาความรู้ด้วยแหละครับคือสาขาที่เรียนมันก็ค่อนข้างเฉพาะทางเหมือนกันคือมันเป็นการจัดการอะไรที่เป็นสเกลขนาดใหญ่มันก็ยังไม่ได้มีความรู้นี้มากในประเทศเราก็เลยโอเคอยากจะไปเรียน รู้เพิ่มเติมแล้วก็หวังว่าจะได้เอากลับมาใช้กับหนึ่งเอามาใช้กับองค์กรตัวเองสองคืออาจจะได้เอามาใช้ทำอะไรในอนาคตซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องจำเป็น
อืม
ครับ
จบด้านนี้ต่อแล้วตั้งใจอยากต่อเลยไหมคะ
ตอนนี้ยังฮะขอให้มัน
<laughs>
ให้มันเรียบร้อยไปทีละอย่างก่อน
<laughs>
ครับ
เพราะหลายคนแบบสงสัยเหมือนกันว่าพี่พีชเอาเวลาไหนไปเรียนอ่ะเพราะว่าเห็นทำงานมีทั้งแบบการงานแสดงก็เยอะงานธุรกิจก็เยอะเหมือนกัน
ก็ยังโชคดีที่ผมได้สาขาที่มันไม่ได้ต้องเอาตัวไปอยู่100%ขนาดนั้นคือผมก็ไปทุกๆ3 เดือนก็จะไปทีนึงอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราสามารถแบบพอทำอะไรได้บ้าง
อะฮะ
แต่ว่างานก็มีแบบ work from home ที่บ้านตลอดเลยยังไง
ก็ส่วนใหญ่จะมีทำ report ครับเยอะครับแล้วก็มีอ่านค่อนข้างเยอะแต่ว่าสุดท้ายเรียนก็ยังต้องบินไปอยู่ที่นั่น
แล้วจริงๆมันลำบากไหมเพราะด้วยความที่บอกว่าไม่ได้บินไปเรียนเนาะเป็น3 เดือนไปทีอย่างเงี้ย
ครับ
เออเราต้องอะไรจัดการ
ลำบาก
การ
ยังไงไหม
เวลาเดินทาง
connect ต่าง
เออ
ไปแล้วผมใช้เวลาแบบ2-3 วันแรกกว่าจะแบบเข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันเพราะเวลาเดินทางคือเราเหมือนแบบไปถึงปุ๊บก็3 วันกลับมาก็อีก3 วันกว่าจะฟื้นเป็นปกติอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างเหนื่อย
ๆอะฮะ คือเป็นแบบนี้ทุกครั้งที่บินไปบินมา
ใช่แล้วมันก็ค่อนข้างเปลืองเหมือนกันเพราะมันเดินทางไปเดินทางกลับไปกลับไปกลับมันมีค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่าย
นอกจากยากเรื่องเรียนแล้วก็เรื่อง
<laughs>
นะฮะ
การปรับตัวใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อแต่ตอนนี้ก็คือยังไม่วางแผนว่าจะ
ยังไม่ได้มี plan ว่าจะทำอะไรต่อครับเอาให้มันเรียบร้อยก่อน
เรียกว่าที่ผ่านมามันเป็นช่วงที่แบบเหนื่อยที่สุดไหมของเรา แบบทำหลายอย่างมาก
นะเอาจนถึงปัจจุบันนี้คิดว่าเป็นช่วงที่หนักที่สุดใช่เพราะมันทำหลายอย่างพร้อมกัน
แต่เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่าไหมคะพอแบบเราทุ่มเวลา
สนุกแหละผมว่ามันคือมันได้ไปรู้จักคนอื่นเยอะมันได้ไปเจออะไรที่มันแตกต่างคือสมมุติเราทำงานที่เราทำอยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นแสดงหรือจะเป็นออฟฟิศมันก็เป็นแบบหนึ่งซึ่งเราชินแล้วแต่พอเราเปลี่ยน มันก็เหมือนกลับไปเรียนหนังสือใหม่อะฮะมันได้กลับไปตามระบบระเบียบใหม่มันก็แปลกดี
ตอนนี้พี่มีธุรกิจอะไรบ้างนะคะนอกจากPotato แล้วก็จะมีที่ข้าวซอย
อันนี้เรามี Potato Corner มีข้าวโซอิใช่ครับหลักๆก็
อะฮะ ตอนนี้ที่นู่นเป็นยังไงบ้างครับพี่
เราเปิดเป็น Pop up ครับคือเราไปเปิดเป็นช่วงสั้นๆ
อา ค่ะ
ประมาณ2-3 เดือนเองแต่ว่า
อะฮะ
ก็เดี๋ยวรอเจอแบบเปิดจริงๆ คิดว่าในช่วงกันยานี้เราน่าจะเปิด100%ที่นู่น
อ๋อกันยานี้เหรอคะ
ใช่
อะฮะอยากจะให้เปิดเป็นแบบไหนจะใหญ่โตขนาดไหนครับพี่พีช
มันก็เป็นร้านอาหารเราก็คงไม่ได้สามารถเปิดใหญ่เวอร์วังมากอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตามสภาพคงไซส์ใกล้ๆกับที่คอนแวนต์แหละ
อะฮะ อะฮะอยากขยายสาขาด้วยไหมคะให้เป็นแบบว่าเหมือน Potato แบบนี้เลย
จริงๆแล้วตาม business ของเราเองเราไม่ได้สามารถสเกลขยายได้เร็วเหมือน Potato Corner นะลักษณะร้านมันต่างกันแต่ว่าเราเองก็อยากมีสาขาเพิ่มเติมถ้ามันเป็นไปได้แต่ว่าเราก็คงต้องทำ step by step แหละคงไปทีละขั้นก่อนว่าโอเคเอาที่แรกให้มัน
อะฮะ
work ก่อนแล้วเราดูทิศทางอีกทีว่าเราควรจะขยับยังไง
อะฮะ
คงต้องรอดู
อย่างความสนใจใน Pop up เองต่างชาติเขาเป็นยังไงบ้างอะพี่
ตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าจะได้การตอบรับที่ดีขนาดนี้เหมือนกัน ไม่ได้ทั้งทีมไม่ได้ plan มาว่าเราจะมีคิวยาวขนาดนี้ก็เซอร์ไพรส์ครับที่คนหนึ่งคือคนสามารถเข้าใจอาหารไทยได้ผมว่ามันก็เป็นความภาคภูมิใจแหละสำหรับเราเองว่าเฮ้ยโอเคมันไม่ใช่แค่ผัดไทยเนาะมันไม่ใช่แค่ส้มตำที่มันไปได้แต่ตอนนี้มันมีเมนูเพิ่มเติมของเราที่มันไปในระดับที่มันกว้างขึ้นทุกคนสามารถเข้าใจข้าวซอยได้เข้าใจอาหารเหนือได้ผมว่ามันเป็น step ที่ดีสำหรับอาหารไทยแล้วหวังว่ามันจะมีอาหารไทยแบบอื่น ที่มันไปได้อีกครับ
อะฮะแต่ว่าต้องมีการเพิ่มเมนูขึ้นเรื่อยๆเลยเหมือนกัน
ก็พยายามทำกันอยู่เรื่อยๆ
เขาชอบเมนูอะไรกันอะที่นู่น
จริงๆส่วนใหญ่เขากินข้าวซอยนะ
อะฮะ
ผมว่าด้วยความที่หนึ่งคือชาวต่างชาติเขากินอาหารที่มีลักษณะใกล้เคียงคือพวกแกงกะหรี่อยู่แล้วมันมีเครื่องเทศอะไรอย่างนี้อยู่แล้วยังพอ
ค่ะ อะฮะๆ
เข้าใจได้พอเราไปมันก็ยังไม่ได้เรียกว่า เขาต้องปรับตัวมากนักเท่าไหร่
อืมขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่งขออนุญาตสอบถาม
ครับ
สุขภาพตาได้ไหมครับว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าแพ้ใช่ไหมครับก่อนหน้านี้
อ๋อเป็นภูมิแพ้ตั้งนานแล้วครับตั้งแต่เด็กแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละมันก็จะเป็นจุดเดี๋ยวมันก็ขึ้นหายๆอย่าง
เออๆๆ มันก็จะขึ้นหายไปช่วงนี้เป็นเพราะว่าอากาศด้วยหรือว่ายังไงครับพี่พีช
ใช่ มันก็ขึ้นอย่างนี้มานานแล้วครับแล้วมันไม่ยุบแล้วอ่ะมันก็เป็นแผงๆอย่างเงี้ยแหละ
เออ ก็คือว่าจะกลายเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็
เคยเจาะออกแต่ว่าพอเจาะออกมันก็กลับมาใหม่ก็เลยไม่ต้องทำแล้วมันเจ็บครับ
เออๆ
ใช่
มันต้องใช้เวลานานไหมกว่ามันจะหายไปอย่างงี้พี่พีชในแต่ละครั้ง
ประมาณเดือนหนึ่งมั้งมันจะเป็นสะเก็ดอะเป็นเดือนแล้วพอหายไปปุ๊บผมก็เคยลองทำใช่ไหม2
อะฮะ
อาทิตย์ก็กลับมาใหม่ก็เลยแบบช่างมันเถอะ
อืม
ปล่อยเป็นเรื่องธรรมชาติ
ก็คือทำใจไปเลย
เออ
ก็คือปล่อยน้องให้อยู่อย่างนี้เลย
ยอมยอมยอมไปใช่ ครับใช่
เออ
ก็เข้ากับยุคใหม่เนาะเขาฮิตเป็นเกาหลีแบบมี dolly eye
ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยุคสมัยไหมแต่ก็ถ้ามันไม่มีได้ก็ดีแหละฮะ
เออ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับช็อกคืออะไรตกใจ
ไม่รู้ไม่รู้ พี่พีชกล้องนี้นะ
ครับ
พี่พีชครับกล้องนี้นะคะ1 2 3 6 2 3ค่ะ
ครับ